สวัสดีครับพี่น้อง บรรยากาศช่วง6 โมงแลง อีก10 นาที6 โมงแลงครับ ป๊าดดาราสาวท่านหนึ่ง มานั่งอยู่ใต้ต้นไม้นะครับ
พ่อตื่น
ใคร ตื่นกี่โมงอะไรไม่ได้นอนจะมาตื่นกี่โมงยังไง
โอ้โห
นอนทำไม
ไม่หลับไม่นอนเลย
ไม่นอนหรอก
พ่อหนึ่งพ่อหนึ่งแล้วค่ะ บ่หอดบ่หอด
ฮะ
บ่หอดซื้ออิงซื้อแล้วเป็นทหารไหม
ใคร เป็นหยัง
ก็ยังอยู่คนดี
แล้วเป็นหยัง
เขาเป็นทหาร เอิ้นซื้อขึ้นซื้อไห้เลย
โอ๊ยบ่ต้องถามหามัน นอนว่าซั่นครับพี่น้อง วันนี้คงจะ อะญะนะครับเนี่ยครับผม ครับเวทีใกล้จะเสร็จแล้วนะครับบรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านมาเบิ่ง
โอ๊ยหม้องนั่งดอกมื้อนี้
โอ้ยมาปูตั้งแต่บ่ายโมงบ่
เด้ อ
บ่
ทันเข่าบัดพอปูแล้วแล้วดีก็เข่า
โอ้ดีดีเลย
ดียังวะ
ยายดี เนี่ยติดใจ
พอดีเลย
เหมาะเจาะเลย
ติดใจไปเบิ่งอยู่วัดชัยมงคลแล้วติดใจแล้วบ้านเจ้าของบอกไอ้ คำมอดบอกว่าบ้านใหญ่
อืม
ช่อง YouTube เจ้าอีหยังจะค่อยได้เบิ่ง
วันที่ ของเจ้าช่องอีหยัง
กานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL ครับผม
การใช้โอ้
ช่องบ่ใหญ่ดอกช่องน้อยๆครับผม
ตอนนั้นได้ทายกับไอ้น้องต้า เขาลงมาทาย YouTube
เอาม่วนๆเด้อครับเด้อนะครับ
จ้ามวนมวน
มวนโอ้ย
มื้อแลงครับ
มวนมวน
มักจังซี่ทุกปี
เนาะ ม่วนอย่างเดียว
มวนอย่างเดียวมา
คือบรรยากาศ
ดีนะเพราะเมื่อวานนี้ฝนตก
อ๋อมื้อนี้
มื้อนี้บ่ตก
บรรยากาศดี
อากาศ
วันนี้ฟ้าเปิดครับ โอ้ เลยเมฆไปแล้วครับพี่น้อง ปูเลยเมฆไปแล้ว ป๊าดพี่น้อง ตัดไปซั้นล่ะ
ระดับน้ำจิต ช่างตัดผมประจำสาวน้อย
บ่ทันเว้าแล้วบ่ทันได้จ่ายเงินเขาลืม
เป็นปัตเตอร์เลียนเขา ผมกันกรอบงามแท้
อืม ป๊าดพี่น้องครับบรรยากาศดีมากเลย อืมเย็น ฝนไม่ตก บรรยากาศร้านค้าเยอะมากครับ วันนี้รับรองว่าคนเยอะแน่นอนนะครับ โอ้เพิ่นมาแต่เว็นขนาดเลย ป๊าดมาแต่เว็นนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ผาชนะได
ว้าพาจังได๋
ใจดำ
<laughs> พ่อคือรู้
เฮ้ย
คือรู้เบิ่งบ่
โอ้ยเขาก็เบิ่งนำเจ้านั่นน่ะ
โอ้
ติดตามตลอด
บ่
มัน
คือมาแต่เว็นนี่มาแต่ไสครับนี่
จ้ะ
มาแต่อำเภอเมือง
โอ้ในโคราชบ่ครับ
แม่น
เบิ่งประจำบ่
เบิ่งประจำ
ประจำ หยุดแต่ยามกินข้าว
มาดู
จ้ะ
มาดูอุ๋งอิ๋งใช่ไหม
ผาชนะไดใจดำ
มาดูอุ๋งอิ๋งใช่ไหม
คนอุบลได้ไหม
คนอุบลครับคนอุบล
โอ้ย
คนอุบล
อาณาจักรเพิ่นไปเฮ็ดบุญว่าหั่นนี่โอ้
แม่นครับเฮ็ดบุญนำยาย
ของ
เฮ็ดบุญนำคุณแม่
อาณาจักรเพิ่นอยู่โขงเจียมน่ะ เนาะ
หมอลำ3มื้อ3คืน
เออน่ะ รถแห่อีกต่างหาก
รถแห่อีก ม่วน
มันซ่อน
เทิงม่วนเทิงหมดเงิน
เอาซ่อนน้ำเนาะหน้าเจ้าเนาะ
แม่นครับ
เห็นจะลงคลิปโอ้ย
เอาถาม
ลูกสาวเจ้าก็มานี่อยู่หั่นนี่
ฮะไผ
ลูกสาวเจ้า
เจ้ามานั่งคุยอยู่
ป๋อมแป๋มบ่
ครับ
เติบจ้ะ
อ๋อ ตื่นแล้วแม่นบ่
คนยโสข่อยก็อยู่ใกล้ๆบ้านเพิ่นเรื่องลุงซ่าน
บ้านพ่ออยู่ไส
อยู่เสนางใกล้ๆบ้านพร้อมกัน
อ๋อเสนางคณิคม มีพี่น้องอยู่บ้านหั้น บ้านนาไฮใหญ่
นั่นแหละกระทางเดียวกับบ้าน
เข้าทางเดียวกันน่ะอยู่
แต่นายใหญ่ไปบ้านข่อยก็5 โล
5 โล
มาอยู่โคราชบ่
ครับมาอยู่โคราช
เอาม่วนๆ
มันพูดข่อยก็ไปเจ้าก็นอนเด็ด
เอาถ้าอีหล่ามาจักหน่อยเดี๋ยวก็มาล่ะ
เฮ้ยอย่าไปหาให้เราอยู่บ่ได้จับมือเรา
เนี่ยเดี๋ยวก็มาทางนี้ท่าเบิ่งโลด ท่าเบิ่งเดี๋ยวก็มารถตู้ขาวๆ ครับผม
นายใหญ่
นาไฮใหญ่ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมเวทีใกล้เสร็จแล้วนะครับ เตรียมความพร้อมนะครับผม หา จะน่าได้ใจดำแท้ สุดยอดครับ
บ้านกำนันครับผมจะเปิดงานแล้วเหรอครับผม
ฮะ
เขาเปิดงานแล้วเหรอครับ
ไม่จะมา
จับใครครับ
จับคนหน้าเขียว
คนหน้าเขียว
แมน
ใครอยู่ผม
อ้าวอ้าวเครื่องออกพุทธสองอ้าว
ไวแล้วเดี๋ยวไปผู้เดียว
อ้าว อ้าว
เดี๋ยวไปผู้เดียว โอ้
โอ้ไม่ใจไม่ไหวเลยอย่างเงี้ย
อะไรยังไงนี่
เอาเพิ่งตื่นมานี่
ผมไปนอนโรงเรียนคนเดียวครับผมมีใครปลุกผมครับ ผมคิดเลยว่า
บ่
อยู่วัดต้องเสียงดังบ่ว่า
ปกตินี่
บ่
สิเป็นแดนเซอร์หมอลำต้องลังไว้ผุนเบิดความคิดผมอ่านเกมขาดอะไรเดี๋ยวนี้
อ่าบ่มีจัก
ไปผู้เดียวเลยไปนอนถาหมู่ตื่นขึ้นมิสซีรีอยู่นะมึง
บ่แต่นี่ถือว่าเพิ่น
ตายอยู่บัดนี้
เขามีห้องแอร์นอน
บ่
โอ
สำบาย
วันนี้
้เขานอนห้องแอร์
ถือว่าเพิ่นตื่นไว้เด้อนี่ปกติสิ6
เออ เออ
โมงมันมืดจักแล้ว
ไว้เพื่อไว้ว่าหาเทื่ออยู่ผู้เดียวไหมก็เลยเฝ้าตั้งในกาปลุกไว้ตะเว้นตื่นขึ้นมามาส่องเบิ่ง
เออยัง
บ่มีอีหลีไม่ยังหั่น
บ่มีอีหลีหมายความว่าบ่มีไผเลย
บ่มีคนบ่มีคนเลย
แม้แต่ครูบาอาจารย์นักเรียนก็บ่มีพอคน
เลี้ยวออกไปเห็นอยู่ไกลๆพูน
เขาปิดเทอม
เห็นว่า
เด็กหน่อยยังงแงงแงอยู่ สองคน
เอารถอันพอต้นเป็นจังไดแหน่
ผมว่าอยู่ฮะ
ยุบหลายบ่
เอาคือว่า
ต้นวิมลชัยน่ะ
เอาบ่ฮู้คือว่ามันของบ่นี่ฮู้เรื่องของบ่
อ้าว
เอาผมนอนเพิ่งตื่น
เกิดหยังขึ้น
เขา
ผมจะไปรู้ได้ยังไงอะไร
ตำดาก
ถึงส้นไทยเขาจะตำดาก
ยังไง ฮะ
เขาตำดาก
เขาจำละ
กันส้นไฟตัวไม้นั่น ทางซ้ายไป
เอ อดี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 
เอาคือว่าดีๆ
เอาคนมาเป็นยังก็ดีตัว
อ๋อ
เป็นบ่หัน เป็นบ่หัน
ได้เปอร์เซ็นต์อีกแล้ว
เดี๋ยวไปซื้ออีกแล้วเดี๋ยวไปเข้มไปยัง
ไปตากพัดลมไป ตากพัดลมไปไปไปไหมไปไหม ไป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  กินข้าวบ่เฮ้ย
กินแล้วของจัดของก่อน
อ่ะพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ